ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอัคคารีวิววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับรถสปอร์ตคันใหม่ล่าสุดจากโตโยต้าที่เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาอย่างเหนือระดับกับ Toyota GR แปดสิบหก สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้คือความลงตัวระหว่างความแรง ความหรูและความเป็นเอกลักษณ์ของรถสปอร์ตที่แท้จริง เป็นรถที่ได้รับการพัฒนาอย่างลึกซึ้งในทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกภายในห้องคนขับรวมถึงการออกแบบพื้นที่ภายในที่สื่อถึงความเป็นรถสปอร์ตยุคใหม่ได้อย่างชัดเจน Toyota GR แปดสิบหก สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ยังคงรูปลักษณ์ที่ดุดันและสปอร์ตเต็มขั้น ตัวถังถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงมากขึ้น ด้วยการใช้วัสดุอลูมิเนียมและเหล็กกล้าแบบพิเศษ เส้นสายของตัวรถโค้งเว้ารับกับลมอย่างสมบูรณ์แบบ เพิ่มแรงกดด้านหลังขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง ทำให้การทรงตัวมั่นคงและควบคุมได้ง่าย ภายนอกยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ จี อาร์ Series ด้วยไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมกันชนหน้าแบบสปอร์ตพร้อมช่องดักลมขนาดใหญ่เพิ่มความเท่และช่วยระบายอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์ได้ดีขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Toyota GR แปดสิบหก สองพันยี่สิบหก ความรู้สึกแรกคือความเรียบหรูแบบสปอร์ตระดับพรีเมียม วัสดุทุกส่วนถูกเลือกอย่างพิถีพิถัน เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังกลับอัลกันตารา ผสมกับหนังแท้ตัดเย็บด้วยด้ายสีแดงให้ความรู้สึกสปอร์ตสุดๆ พนักพิงอกกระชับรองรับสรีระผู้ขับได้ดีมาก แม้จะขับในทางโค้งแรงๆ ก็ยังรู้สึกมั่นคงและสบาย ภายในของ Toyota GR แปดสิบหก สองพันยี่สิบหก ออกแบบให้คนขับเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง แผงคอนโซลวางในตำแหน่งต่ำเพื่อให้ผู้ขับมองเห็นถนนได้ชัดเจน หน้าจอแสดงผลขนาด เจ็ด นิ้วแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบสามารถปรับโหมดการแสดงผลได้ตามสไตล์การขับ เช่นโหมดปกติโหมดสปอร์ตและโหมดแข่งหน้าจอ Infotainment กลางขนาด แปด นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล ที่ให้เสียงรอบทิศทาง ห้องโดยสารของ จี อาร์ แปดสิบหก อาจไม่ได้กว้างเหมือนรถซีดานทั่วไป แต่การออกแบบอย่างลงตัวทำให้ทุกพื้นที่ถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพ พื้นที่เบาะหลังเหมาะสำหรับเก็บของหรือกระเป๋าเล็กๆมากกว่านั่งโดยสารจริงแต่หากต้องการพาเพื่อนไปนั่งระยะใกล้ก็ยังพอได้ ตัวเบาะสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระด้านหลัง ซึ่งเป็นความยืดหยุ่นที่รถสปอร์ตไม่ค่อยมี แม้ว่ารถรุ่นนี้จะไม่มี ห้องนอน หรือ ห้องน้ำ เหมือนรถแคมเปอร์หรือมินิแวน แต่ Toyota GR แปดสิบหก สองพันยี่สิบหก กลับสร้างบรรยากาศภายในที่ให้ความรู้สึกสบายผ่อนคลายเสมือนอยู่ในห้องส่วนตัว ห้องโดยสารใช้ระบบไฟ ambient light สีแดงอ่อนที่ช่วยเพิ่มอารมณ์การขับขี่ในยามค่ำคืน เสียงเครื่องยนต์ที่ถูกปรับแต่งให้ดุดันและเร้าใจยิ่งทำให้รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง สำหรับห้องคนขับถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของ Toyota GR แปดสิบหก สองพันยี่สิบหก เพราะทุกอย่างถูกออกแบบให้เข้ากับผู้ขับขี่โดยเฉพาะ พวงมาลัยทรงสปอร์ตหุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันครบถ้วน หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัลสามารถปรับแสงได้อัตโนมัติตามสภาพแสงภายนอก เกียร์ธรรมดา หก สปีดถูกออกแบบให้เข้าเกียร์ได้แม่นยำและสั้น ให้ความรู้สึกแบบรถแข่งเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ยังมีเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดพร้อมโหมด Paddle Shift สำหรับผู้ที่ชอบความสะดวกแต่ยังต้องการอารมณ์สปอร์ต เครื่องยนต์ของ Toyota GR แปดสิบหก สองพันยี่สิบหก ใช้ขุมพลัง สองจุดสี่ ลิตร บ็อกเซอร์ สี่สูบ เอ็น เอ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสามสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาเพียง หกจุดหนึ่ง วินาทีระบบขับเคลื่อนล้อหลังช่วยให้การเข้าโค้งทำได้อย่างมั่นใจและสนุก การกระจายน้ำหนักแบบ ห้าสิบต่อ ห้าสิบ ทำให้สมดุลในการขับยอดเยี่ยมการเกาะถนนและการตอบสนองของพวงมาลัยเฉียบคมเหมือนรถแข่งจริงๆ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Double Wishbone ได้รับการปรับจูนใหม่ให้เหมาะกับทั้งการขับบนถนนเมืองและสนามแข่ง เสียงเครื่องยนต์ที่ผ่านท่อไอเสียแบบสปอร์ตให้เสียงที่เร้าใจแต่ไม่ดังจนเกินไป ขับในเมืองก็ยังดูดีแต่ถ้าอยู่บนทางด่วนหรือสนามแข่ง เสียงนั้นจะกระตุ้นให้หัวใจเต้นแรงทุกครั้ง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota GR แปดสิบหก สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดมีระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ขับขี่ได้ปลอดภัยทุกสถานการณ์ อีกจุดที่น่าสนใจคือการออกแบบคอนโซลกลางที่มีการจัดวางอย่างชาญฉลาด ช่องเก็บของเล็กๆรอบห้องโดยสารถูกวางไว้ในตำแหน่งที่ใช้งานง่าย พื้นผิวคอนโซลเคลือบกันรอยนิ้วมือ เพิ่มความหรูหราและสะอาดตาช่องชาร์จ ยู เอส บี และ Type C ก็มีมาให้ครบรวมถึงระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ส่วนเรื่องระบบปรับอากาศก็ไม่แพ้ใคร ระบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา ให้ความเย็นเร็วและกระจายทั่วถึง เสียงเครื่องปรับอากาศเงียบทำให้บรรยากาศภายในห้องโดยสารสบายเหมาะกับทุกการเดินทาง แม้ Toyota GR แปดสิบหก จะเป็นรถสปอร์ตแต่ก็ยังสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริง ด้วยความสูงจากพื้นและความยืดหยุ่นของช่วงล่างที่เหมาะสม ทำให้ขับบนถนนในเมืองไทยได้ไม่ยาก การเข้าออกตัวรถทำได้ง่ายเบาะรองรับดี และยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน รวมถึงเซ็นเซอร์จอดรถทั้งหน้าและหลัง ถ้าพูดถึงความรู้สึกขณะขับ Toyota GR แปดสิบหก สองพันยี่สิบหก คือรถที่ทำให้คุณอยากขับทุกวัน เสียงเครื่องยนต์การตอบสนองของคันเร่ง และการเกาะถนนที่เฉียบทำให้ทุกโค้งเป็นความสนุกการควบคุมที่แม่นยำทำให้ผู้ขับรู้สึกเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกับรถ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือต่างจังหวัด ความมั่นใจและความสนุกยังอยู่เต็มร้อย ท้ายสุด Toyota GR แปดสิบหก สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถสปอร์ตสำหรับคนรักความเร็วเท่านั้น แต่เป็นรถที่สะท้อนตัวตนของคนที่รักการขับขี่อย่างแท้จริง ด้วยดีไซน์ที่สวยดุดันภายในที่หรูหราเทียบชั้นรถยุโรป และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งในสนามแข่งและถนนทั่วไป ใครที่ชื่นชอบรถสปอร์ตขนาดกระทัดรัดที่ให้ความรู้สึกขับสนุก GR แปดสิบหก คันนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด และนี่คือรีวิวเต็มของ Toyota GR แปดสิบหก สองพันยี่สิบหก รถสปอร์ตที่ทั้งแรงหรูและเท่ในเวลาเดียวกัน ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอัคคารีวิวเพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวรถใหม่จากเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ